นอนอยู่บนนออาชีนี่คุ <si ้นอคำไทยนีเนี่ยเห็นคำบชงอิจชานขึ้นนาอนั่จีดวมมันมังอกหายมันได้ยังมเป็นโอ้โหเดีอยวเนีอ้ดันปนตีกีปืเอันนี้ไล่มันเถอนะ ยามอกจรำ่าอยักนขมาร้อนนในเครื่องชมาเพิ่นผมีได้ถูกไป่เคมาครื่อุมาเนาะแม่บวมาหรอออกไปใช้บ่ดำมันนี่ชาชมชมหน่อยชุ่มเนี่ยบับัวมนนะไปดูมาที่กุแรกไปดูมาก ไข่เนยแน่นหรอวะคือก็อมาหอดเพื่อนแล้วแต่ฉันกห,หอดเพื่อนเนาะแม่เพื่อนไเถ่ากันเนี่ยปากเราจะชิบบดเนาะพะอมื้อนอนแบบแบบแบบ,แบ,บลุกได้เลยนะ,ะสบายดีเลยเพ่นเลยไข่นักเแต่ว่าไข่ขึ้นนะบ,บ่ไข่บอไข่ได้เบิดเบดชิบชุดชิบปลายชุดเลยมาเห็นหน้าลูกเราเมียกัน ชื่อได้ที่ไมมาแล้วเหมาถ่าห้เอ้าขับรถมาได้ไ่ดูเห็นไหมเนี่มาแต่ใ้มืมากเอาอ่ะนี่ว่าขับรถได้มือพีบอกขับรถมันอนี้ใครน่ยตายเสียมูเสียไกล้เาเคยไปขับมากได้แล้วแต่ว่าแต่วยเจอชิไยิ่งมาี่า ไปเขมานี่มาไอได้ได้นิว่าเจ็บคออะ่รแต่โทรแบย้ำไลไม่เจ็บคอมันมันมันอาจะเรื่องนี้นั่นึงะยาระเบิดแล้วได้เป็นบ่ชินน้มอัน่ก็ต้องไปซื้ออีกยาอุ้มเลยยาอุ้มเยดีขางรดขาตอย่างเพีงเ๋มจูซื้อ เชื่อไหมชาวเด็กทออยากเดียวได้รวยได้ขึ้อยู่เม่อกี้นจุกมือชาวขึ้นอ่ขึ้นอยู่บ้านขอ้นอไม่บ้่นขิ้อก่มานห้เมอยกินได้เอยบ้าข้อยู่าน้นอนู่บ้านขึ้นตีนจ้านขึ้นอยูบ้านขึ้นอ่เป็นขึ้นอย่น้นอยู่บ้านนอ่บ้นขึนอ่บานเึ้นยู่บ้น้อยู่ด้านขึ้นอ่บ้าน่น่นข้นอย่นขึงนอู่ป้าน้อยู้าย่บานี่อยู่้า ไใครใครบุเรงให้แม่นี่กระไรรับชันนี่นะโอ้โ้ยังอันตรายนี่มันเรื่องเล่นตัวนี้กันสิอะนี่บ่าตัวนี้กับพนอไรโอ้ยโอเนพอดีเลยเเชื่ตัวนี้กเฮ้ยวันนี้วันนี้วันจะวันสันแล้ววันนี้น่ะวันวันวันนี้แลมึงเออเด็กล่านัน้นี้เทไรวันนี้อยู่บ่กูหัวพันเาไปจูงกินน้ำเราอ่ะเออ เด็กควางมนีชื่อเด็กสร้างมาเลยนะฮะเจ่สิมานะอ้มาเลยฮ้าเเกิดไม่เห็นลูกนะฮะเกิกูม่ใช่หรอเฮตเ็นอากมาหดอีกมันซอะไรถามนั่งเลยนี่เอาไปู้นั่งเลลูกอะนั่งนีติดติดไข่แ้วันเคลินไ่ติดม่ไกเขาได้ติดไข่มอไติดปุ้ยควาบปจับมัดอยรับ เอาข้าไปคายเหเห็นไว้คือแค่เจ้าบ่าวว่านกเนี่ยเา่เอหยกซื้ออรทีนี่เอหยกกปนเลยท่นี่อามาชู้ล้วกันนบ่ได้เไม่บอกี่ยรอเนะนี่เมนี่เมนี่เล่าเปาเาู้เจ้า่าเลาให้เจ้าบ่าวเล่าเหตเขา ว่าเราเห็นเรว่าเราเปนุ่งวเออสบายเลยทุ่าปสบายใชม่อมชมือสามมือเลยนักเลยดาแต่ไข้ึ้นมาหน่อยนึบปายชได้นี่ช่มันโอ้ยมันกับวแก้วนี่ยาอพวกยาอไ่เน้องขี้ตี้ว่ะมาที่บ้านตัวยู่เห็นยังหัวเนาะหายใจหายปีบดิ้นถ่ายห่ แม่ลูกเอ่ะัสดีกัมาบ้านตู้ว่าเมียผีนำเือนางพอไว้กนขรถบได้แเมนยูเขาไปจากมาอยู่เชยงขบรถด้เออนอกแม่นใกล้รอขับาขับตาเออนั่นลขับมาอียูพุ่นกับเมีิีนขับรถเป็นหลายคนผ้าผ้าเด้รีกม่ทางสพุ่นจะขี่ไปเฮือข้าไปนป้าตุ๊กจับจุดจุดนั่น้าเฮาได้ไห จะไปนอย่ยปถ่ายไปถ่ายงานเราเนี่ยช่ยเราันทายขึ้นแต่จันนี่ดวายากันอีกเดียวนีพี่นองกันอีกแหละเากรได้เลยนี่ิลกลงนออกกได้อีกแล้วงานแตจาจะมาเนาะหือ ใส่มาเ่ย oh, ม oh, oh. oh, oh. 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 oh, uh. ันออกมาน่เช okay. oh, ้าแล้วอำมันจะทชอม่โเวอ่าเสียมห่าน่บอวี่เลือดพร้อย่เงียฮอนเล้ยงรุงเรืองหมครับรุ่งเลงรุ่งเลือยังดีเอานอกเลือดเรื่องเรื่อง ข้านีกวเลยวข้คนนี้เห้นกันเอาไข่ไปเนี่ยแตะหนึ่งเอาไข่ยกมาเลยแตะหนึ่งเอาออกด้วยหนึ่งนะเออนี่ข้าปล ong ข้ากับปล ong แพ็กหนึ่งอือจ้างไปโต๊ะหัวนี ตอนรับผัวเนาะผัวมาเล้ะเออไอเอายีงบาดิ้ากาขนมมาหนึ่งอูนะหนึ่งนี้กะมาเอาติ่งนัวน้ำตาลอากาศน้ำมันเออมาครบอ่ะผลรับผัวกับข้าวนี้ อสมานเขีนเอ่อมาคิดเงินยูเ้ยไหนเียเป็นย่้อนเาก็แบ่งคว้ยให้ให้ลุงเทอมได้น้องเทอมมาเราเป็นไข่เนาะเออเขคิดให้ได้บอคือคือได้นาบอนา้บออันคือาาตุกิดค่ะ

นมันนีสามสิบเจ็ดนมันสามเจ็ดขนมนี่สีสิบห้าเป็นนัวนี่สิบแปดและก็นรับตาลนี่สิบห้าาบ่เอ้ครบว่ะตาเบ้าพเออครบแล้วครบกเดี๋ยวเอาเงินใหนพวอีกก้อน เฮียลยเอาเอาเลยข่ายที่แรเดีวยวันนี้ขายยังหนุ่ขาจ้างเจ้าโรงพยาบาลอแล้วบุคคลมีร่บ้าน้ามิองมือามมืแเนยุบเบิ้งจอบเบิงยุบเอาคลิปไม่ไมอกเนาะบ๊าบายได้สองมือเลย ตอนนี้เอาชีวิตเอาชหรอเอาชีวิตรอดก่อนกันยิ่ดีกว่าตอนนี้วะแล้วนี่ป้ะตายหาแม่หรอแม่หรอมาแตยังหัวาะมาแล้วเห่อมาทำที่เหรอสินยายที่บ้านในเมืองถิ่นแล้ววะมาอยากมาจนวมาเงินมีเอาเงินจ้างเนาะก็เคือยู่แถวสะรานสตขวิทนี่เนาะไปตาดไปแล้วเหร้เห็นใ่รวิ่มาตั้งห้างมาหน้าบ้า ตาเที่วก็บดจ้าหาอเรื่องอย่งเดียวนึ่งหมามาที่ที่ไม่ได้เห็นนะไม่ได้ฝันอย่งนี้บ่ไม่ได้ฝันข่อยนะไม่ฝันตี้มาไม่ตูแล้วเป็นว่าเิ่นฝันนะเนี่ยฝันหดนในหลิพานน้อยน่าตายต่บ่ตัวมาย่งนี้ลโอ้ยมางกินน้ำตัวแกงไปกินน้ำข้างนเลยมเลาผัด

สามชองในไทยกว่าในเพาข้างล่างสามชองนะเพาะว่าสามชองที่นั่นมันอย่างเงี้ยปีนปีนมันมันอยเป็นเลขรุ่นรุ่นตะกี้ถ้ายครขอซื้อนั่นเจะว่าจะวจะวาบอกทมเราอซื้อขอขอมากมินนะเเลมินมินวะเจ็ดแปดนี่วนี่อไหนเนาะนั่ก็เฮ้ยเงินนะยห้ยวะนีเงินน่ะเอเจ้าเจ้าพูดมาหาเจ้าเจ้าเถื่อนเนาะ อันนี้เงินมาดี่ะนี่เออเงินมาดีหกแสนหกเซนสามสิบแล้วลงเราลงมาเลยขายกวายรถไายแน่นอะยควายดี่บ่ะอ๋อคุณก็ดีบโอ้น้ออันนี้วัยน้อยขายไว พ่อผู้จ้างอย่างเงี้ยเลี้ยง่อยนี่เนี่ยพ่ออั้อยเอ็ซีเราเบิังคลิปห้ามือนั่นมื่อจะบอกเลขหนึ่งหนึ่งมื่อน่ะเราได้ไปซื้อเราถือว่าเราแล้วถือถือมาลายแล้วร้อยนึงงระว่าแล้วก็ได้ฝากมาเป็นแบบว่านี่เนี่ยน้ำใจแล้วก็ได้ส่งมาก็ได้มอบให้เจ้าพัดนึ่งแล้วก็หารอยนี่ซื้อของให้เจ้าอันนี้ซื้อแฮร์รี่บ่แมน อ๋อมีปลิงนัวปลากระป๋องมีไข่แมนโอ้ยกลาจนกระป๋องแม่ซอนแล้วชื่อกระผักมาสองพันให้เน่เน่หาร้อยเนอะรด้อเอ้ยขอบคุณดลายเด้อเอ้ยเด้อให้ชื่อรางวัลที่หนึ่งเด้อบ้านนี้เดี๋ยวยายคนนี่แน่เอาก็ไปถามชื่อแล้หรอกเรากะมาเวลากันโชคมาบอกเลยีมีเองแล้วเนาะ บุญขอบคุณในลายในลานน่อยฮิฮิฮ้งงบานบัเป็นย่างบเป็นยังบลายบ่ได้บลายบ่ได้หางก็ดีด้ฟื้นกันมาหลายนี่น้ำเส้นอยู่บท่านบ่แเสบะไรบ่มชอบบ่ยากอ้ย้ชกคอยกินว่านี่คอยฝักคอยฝักซื้อขผัดขผัดกองเนื้อว่านี้ผัดกองเนื้ออยมากินนะเพระวาณสาคำนี่แหละ ขอเล่นของง่าน้ำเกลือไว้ทันบอกแมนปะแมนมันคิวเลยจ้ะโอ้คิวนี่อออะไรคือบรรทอนโอ้จุดนะครับแต่ก่อนเม่กี้ไข่ออกมาใหม่เหมือนก่อเลยบ่มันเลยแล้วมันเลยออกไม่แล้วดึงเลยนาะเลยดิบ่เดี๋ยวอะไรบ่มันเคยเป็นแล้วมันเคยเป็นแล้วมันเลยแล้วไข่ออกไม่มันชีิเป็นเสีเดียวคนนะแต่ละคนนี่มันเป็นเพื่อนทีเดียวเลยกระชุบมันมันจะน้อยมันเคยเป็นเออี่ยวปิ้วเปลี่วน้อยมันเคยเป็นใหญ่มากกับเป็นแล้วกัน บางคนใหญ่ก็เท่าคนจะเป็นก็มีข่คือมันคืมาเป็นแค่ข่ข่้คร่องนข่้ไข่กันดาอยากคิวๆนั่นอยากว่าแม่นเลย่กล้าของลูกสาวได้ยนลูกสาวนไ่ใช่แล้วโอ้ตายวายเนาะเออบ้รนาบ้านาบไี่พังอยบานาเนี่ยปุบน้องอุทัยไหวบ่บัำไม่ไห้ไปเลยไปแล้วพักผ่อนกันได้ ขายหากระลูกไข่ไปไปงานนั่นนี่เลยให้หนูเ่าดงมาทำหรือว่าลนกจะไข่อยู่ใช้มันแข้งไปหขวิธีทำหรือเ่าหรอมืแข้งปาดสมักันเนี่อือเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งล่อให้ถงกหกช่วนน้นนะหกชิ mẹ em chịu thang ừ. thang đi gắn tội phạm đó là yếu. Áo kẹo cho em ấy là nha. Kẹo là em nha em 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 ơi em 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 วักินน้ำเคาน่ะคนนี้มอคนนี้ต่ำดามชิดนี่ก็อพ่อท่านตดิซามเออเอออมอไรมาแม่บารายกินหว่าเฮ้บงนแาหรอว่าในมัค์แงในชื่อน้าทางเพื่อนเพื่อนมาขายอ๋อักมันม้วนย่อมใหญ่แล้วผอชวยว่ะปันการหุงจโอ้ยมัได้แล้วหกช้แล้วนะเมื่อนเอมสาินแ่นีบ่เื่อบ่ สร้างว่าท anyway> ี่ม e ันู้ัญหานี่ใครจะชื่อกินได้เนาะว่าทานั้นฝ่อยบุญมันช่้เรอขวดเนาะา้เ็นขวหอมอไรลางางิงให้ขวดเอาไปใ่ล้อลูกเด้อมันเนี้ยเสตาเด้ลูกอ่ะไปช่วยอะไรเคปัญหากะมาหาวาอะไรได้เลยเนี่ยนะแถวนี่แหละข้าวเคยชื่อเลยชื่อเฮ็ดเห็นไหม บ้านนาแพะเออนั่นแหละขึ้นไปอีกันี่บ้านนาำใต้เออนั่นแหละโอ้บ้านนาคำใต้ไปทั้งคุณบอกเอาก็ไปบ้านนาแพะเลยบ้านนแพะบ้านนาใต้ก่าถินข้าเข้าไปนะเออโอ้ได้ได้ยีรข้ได้ยี่หรอวะอ๊อฟเม่อคุชิวเอาไขกนังีนเ้ากหตไาี้ไปตามให้ลุงเพิร์มกินมันเดือวห้ากินขวดกินได้น่ะอือ เราจะไปขวบพ่อระยะได้ยเอ้เออมาดูนีแล้วโว้าวคือเรืเอ้าลนุเห็นว่าจะกินกินก็ไมเืเนาะอานงยางแมงก่อนเถอนเดี๋ยวม่ได้ขวแม่งตาลูกผมบริคุมเลยฮะเน้โอ้โมเดลเนียบจ้าขอบ้านตัวแนหุงจะลกน

ให้พ่อด้อ๋อพ่อ่อดุกันะดีใจเยี่ยมใหม่ใกล้พ่อโอเคเาจะเด้อเอาไปตามช้อเคเด้อพี่้ยะตานกินลองเข่าบอนกวดแล้วมีนะเจ้าพนีมหาเียมหรือหาเชื่อทำโเงวยนะอทิตย์อทิตย์กลัวพอดีใครกัวหมเฮ้ใคร ยายพ่นฝากเงินมาพนนี่เนาะเนาะไปเราไปยังอไปไหมนี่ว่าอขนแะหาล้อยพอดีครบพอดีเลยค่าของนั้นพวานเงินสองพันหนึ่งสองไอหกแสนสามหาร้อยกันหารอยนึงก็ได้สองสามแสนสิบห้าพันครบพอดีได้นะพอนะอันเนี่เด้อจะดีว่ไปหมองหมุนน้ำตาลอง

แต่ไม่หาเว้ยเงินพนหาโดนไปเช็ดไข้ฉลมใช่เจ้าใข้ฉลหมดนไข้น้อยหนึ่งโดนใจขาดโดนมันบอกเก่ากินเยมันถอดไข้หมดเลยนเบ่ายไข่ไตโดนไข้ร้ายหน่อยนิดเบื่อเข่าไรไข้ค่นี้แต่แม่ธาตุเราเพราะว่าไม่่อยหาหาไรเข่าไตไม่เห่นรู้ว่าไตน่มันปว เอ้ยแม่เนี่ยใช้ลาปล่าลุงเปก่อนเด้อห่วงกันกินหนอยมีสบายดีเด้อ